Happy birthday to you อ้าวไม่ใช่นะคะ นี่คือของรางวัลของน้องของนัสสานะคะ นี่มาดูกันเลย นี่นะคะก็ตรงนี้ก็เธอทำจากสแตมป์เมนนะคะ แล้วตรงนี้มีผงนูลักษณะคล้ายๆเนื้อเค้กจริงๆนะคะ อ่า Happy birthday นะคะ แล้วส่วนตัวกระดาษจะเป็นตัวกระดาษ scrapbook ซึ่งนำเข้าจากอเมริกา อ่า เรามาดูด้านในกันดีกว่าเนาะ ด้านในก็จะเป็นนี่ pop-up นะคะเพิ่ง pop-up นี้แม่ค้าก็จะมีคำพูดเขียนเล็กๆน้อยๆแถมให้กับผู้โชคดีนะคะ ของเพจ AM CARD Handmade นะคะ นี่ มาดูกันเลยแอบน่ารักป่ะอ่า สุดท้ายนี้ก็จบด้วยโลโก้ของของร้านนะคะ AM Card Handmade นะคะ อ่า นี่ค่ะ น่ารักเปล่า ถ้าเกิดคุณไหนสนใจติดต่อก็ในที่หน้าเพจได้นะคะ หรือไม่ก็ติดต่อด้วย ศูนย์ แปด สี่ ห้า สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า นะคะ แล้วก็สามารถสามารถอัพอัพลงใน YouTube นะคะ ตามด้านล่างนี้จะมีชื่อเพจนะคะ ใครผู้ใดสนใจก็ขอบก็ติดต่อสอบถามได้แล้วก็ขอบพระคุณมากนะคะที่ได้รับชมวิดีโอรีวิวจากแม่ค้านะคะ หลังจากที่แม่ค้าได้ส่งการ์ดไปแล้ว วิดีโอนี้บันทึกวันที่ สอง มิถุนาคมนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ นี่ของรางวัลร้อยไลค์นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย